คุณโบมองว่าท่าทีของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเปลี่ยนไปไหมในการที่ออกมาพูดถึงการ ยึดอำนาจครบรอบ 18 ปีในปีนี้ครับ
มีหนึ่ง keyword ที่โผล่ขึ้นมาถ้าเราเห็นโอเคดูท่าทีของพรรคเพื่อไทยต้องดูจากตรงไหนอาจจะต้องดูจาก
ครับ
การสื่อสารโดยโฆษกพรรค น่าจะเป็นอะไรที่ใช้อ้างอิงได้มากที่สุดนะคะในวันนี้เนี่ยเราเห็นมีคุณดนุพรปุณกันนะเดี๋ยวจะอ่านตรงส่วนที่เป็น
ครับ ครับ อือฮึ
keyword ให้ดูนะคะให้ฟังนะคะก็คือโอเคเขายืนยันหลักการในช่วงแรกเนี่ยบอกว่าการรัฐประหารคืออาชญากรรมร้ายแรงต่อมวลมนุษยชาติ
ครับ อืม
เป็นอาชญากรรมต่อระบอบประชาธิปไตยผลักประเทศให้เดินถอยหลังไปเกือบ2 ทศวรรษ
ครับ
เราปฏิเสธการรัฐประหารและรัฐประหารต้องไม่เกิดขึ้นอีกนะคะแล้วก็ไล่เรียงมานะว่ามันเป็น รัฐธรรมนูญ 60 ที่เราต้องอยู่ด้วยตอนนี้เปรียบเสมือนผลไม้พิษที่กัดกร่อนประชาธิปไตยอะไรต่างๆเราก็บอกว่ารัฐบาลเพื่อไทยวันนี้มุ่งมั่นทวงคืนโอกาสให้กลับสู่คนไทยทุกคนคือเขามองว่าการที่ประเทศถูกรัฐประหารไปเนี่ยมันถอยหลังสิ่งที่หายไปคือโอกาสเพราะฉะนั้นวันนี้จะเอากลับมาแต่
ครับ อืม ครับ
สิ่งที่ใหม่ขึ้นมาในข้อความเกี่ยวกับครบรอบรัฐประหารก็คือคำนี้ค่ะ
ครับ
คำว่าภราดรภาพ
อืม
ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
กับทุกฝ่าย
ใช่
กับทุกฝ่ายนี่คือฝ่ายไหนบ้าง
เขาบอกว่ารัฐบาลเพื่อไทยกำลังเดินหน้าทำงานร่วมกันกับทุกฝ่ายอุทิศเวลาทุกวินาทีไปในหลักการข้างต้นด้วยภราดรภาพ
เออ
คือความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับทุกฝ่ายแม้เห็นแตกต่างแต่เราสามารถหาจุดร่วมได้
ครับ อืม
ก้าวข้ามความขัดแย้งไม่สร้างความขัดแย้งขึ้นใหม่นี่คือเป้าหมายของพรรคเพื่อไทยเพราะประเทศไทยต้องไปต่อนะคะแล้วก็มีการสัญญาว่าจะบริหารราชการแผ่นดินอย่างดีที่สุด
ครับ
ร่วมมือกับคนไทยผู้รักประชาธิปไตยไม่ให้การรัฐประหารเกิดขึ้นในประเทศไทยอีก
ครับ
โอเคคือทุกๆปี 19 กันยาเนี่ยก็จะมีคนออกมาแสดงท่าทีในเชิงประณามการรัฐประหารนั่นแหละ
ครับ
แต่เมื่อมาเป็นรัฐบาลแล้วพรรคเพื่อไทยก็เติมคำใหม่ขึ้นมาก็คือคำว่าภราดรภาพคำว่าความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพื่อจะบอกว่า
อืม ครับ ครับ
ถึงแม้ว่าเราจะยืนยันว่ารัฐประหารเป็นสิ่งเลวร้ายแต่วันนี้เรามาร่วมมือกันกับทุกฝ่ายนะ
อืม ครับ
เพื่อให้มันไม่เกิดขึ้นอีก
อืม
ถ้าคุณจำได้วันที่เราสัมภาษณ์คุณจักรภพเพ็ญแขการเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ย
ครับ ครับ
คุณจักรภพมีการพูดถึงว่า เวลาที่จะเอาบ้านเมืองกลับมา สู่ครรลองเนี่ยมันต้องมีการหาทางลง ให้กับฝ่ายตรงข้ามด้วย
ครับ
แล้วระบบก็ตั้งคำถามกลับไปว่าหมายความว่าการดีลกันต้องมีการดีลกันใช่ไหม
อืม
ซึ่งคุณจักรภพก็ยอมรับ นั่นหมายความว่าวันนี้เพื่อไทยเนี่ยผ่านบทเรียนอะไรมาเขารู้แล้วว่าวันนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าครบรอบรัฐประหารแล้วก็จะต้องมาประณามกันอย่างเดียว
ครับ
แต่ต้องเป็นการหลอมรวม
อืม
นะยืมคำนี้หลอมรวมทุกฝ่ายมาแล้วเดินหน้าต่อไปด้วยกันเพื่อไม่ให้เกิดการรัฐประหารอีกแปลว่าคำว่าเพื่อไม่ให้เกิดการรัฐประหารอีก
ครับ อืม
จะต้องไปจับมือกับฝ่ายที่อาจจะเคยทำรัฐประหารไปด้วย
ทำรัฐประหาร อืม
แล้วมันจึงจะไม่เกิดขึ้นอีก
ครับ
แต่ถ้ามาเอาแต่ว่าประนามกันแล้วก็ เผชิญหน้ากัน
ครับ
มันก็อาจจะเกิดขึ้นอีกได้โบคิดว่านี่คือการตีความของพรรคเพื่อไทย
ซึ่งปัจจุบันนี้เพื่อไทยก็กำลังพยายามเดินไปในเส้นทางนั้นอยู่
ค่ะ
ตั้งแต่ยุคของนายกเศรษฐาละที่ตั้งทางด้านของคุณสุทินคลังผามาดูแลกระทรวงกลาโหม
คลังแสงโอเค
สุทินคลังแสงมาดูแลกระทรวงกลาโหมเพราะท่านก็เป็นสายพิราบ
ค่ะ อืม
แล้วก็หลายๆครั้งที่มีการ เหมือนกับพยายามที่จะให้ท่านพูดเรื่องของการปฏิรูปกองทัพปรับเปลี่ยนกองทัพก็เหมือนอย่างที่คุณโบพูดว่าทางด้านของรัฐบาลเพื่อไทยก็ไม่ได้พูดคำนี้แต่ใช้คำว่าพัฒนากองทัพไปพร้อมๆกัน
ค่ะ อืม